ทุกคนวันนี้นะคะข้าวก็จะมารีวิวเป็นขาไก่ Eric นะคะ รีวิวอย่างละเอียดเลยนะคะ ก็ เรามาดูแพ็กเกจก่อนนะคะ แพ็กเกจก็จะเป็นอย่างนี้ เป็นแบรนด์ของ Eric นะคะ แล้วก็จะเป็นอย่างนี้ ก็จะเขียนอะไรสักอย่างนะคะ ข้างหลังก็จะเขียนว่า Eric นะคะ ก็จะเป็นตัว squishy นะคะ นี่คือตำหนินะ ชิ้นนี้นะคะได้มาจากหนูไอสกูชี่นะคะ ก็ซาโลนะ ก็ถ้าอยากให้รีวิวชิ้นไหนเพิ่มเติมก็บอกได้นะคะ วันนี้ไปแล้วนะ บ๊ายบาย อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe channel นี้นะคะ บ๊ายบาย